Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. Captivated,
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube นะคะ I'm for You Channel 1 นะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้แอมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปดีๆ ในช่องของแอมต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมจะมารีวิวนะคะ รถรุ่น XLT นะคะ เรามีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เรียกได้ว่าสีดำแต่งหรูดุดันคันนี้นะคะ ถูกใจลูกค้ามากแล้วก็ถูกใจเซลล์มากนะคะ แล้วก็คิดว่าจะถูกใจลูกค้าที่เข้ามาดูในช่องของแอมเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ไม่ต้องกังวลนะว่าจะไม่มีบริการเรื่องการส่งรถนะคะ แล้วก็บริการเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะแอมก็ยังบอกลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ว่าแอมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะ พร้อมกับโปรดีๆ ที่จะนำเสนอให้ลูกค้านะคะ อย่าเพิ่งจองที่ไหนถ้ายังไม่ได้คุยกับเรานะคะ ฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดที่แอมใส่ให้ลูกค้านี้มีอะไรบ้างนะคะ เรียกได้ว่าชุด F150 นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ FORD ชุดครอบทั้งหมดแอมเปลี่ยนให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ รวมถึงตัวครอบกันชนด้านใต้นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ F150 เลยทีเดียวนะคะ ไฟตัว C ตัวนี้ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไฟ LED 3 ดวงเป็นแบบเต็มเบ้านะคะ สวยหรูดุดันมากนะคะ รวมถึงตัวสกู๊ปนะคะ อันนี้ลูกค้าใช้เป็นสี 3 สีเลยนะคะ สีดำด้านตัดสีดำเงา แล้วก็รวมถึงลูกเต๋าเล็กๆ ที่เป็นสีแดงนะคะ สติกเกอร์ Ranger ที่อยู่บนฝากระโปรงนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกที่จะดีไซน์ให้เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของส่วนรถตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ครอบไฟหน้าจะมีสติกเกอร์ Ranger เล็กๆให้นะคะ รวมถึงตัวครอบซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อแบบไม่มีหมุดนะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ และก็ที่สำคัญไฮไลท์สุดๆนะคะ จะเป็นแม็กยางของ Fuel ลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ยางเป็นยาง Maxxis 700 Bravo AT นะคะ ซีรีส์ยาง 265 70R ทับ 16 นะคะ ครอบโลโก้แก้มครอบกระจกมองข้างนะคะ เบ้ากันรอยครอบมือเปิด ฟิล์มราวหลังคานะคะ สีดำล้วนทั้งหมดเลย สติกเกอร์ลายกราฟิกตัวนี้ ลูกค้าเลือกดีไซน์เองนะคะว่าจะเอาแบบไหนแบบไหนนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวตัดสีเทา แล้วก็ ให้เราใส่สติกเกอร์ Wildtrak สีแดงให้ด้วยนะจ๊ะ ตัว roll bar หลังเหล็กของ Outlander นะคะ เราก็ใส่แถมให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะ ครอบกันรอยฝาท้ายตัว ครอบไฟท้ายนะคะ ติดสติกเกอร์ Ranger ให้ด้วย เนาะ แล้วก็มี roll bar เหล็กแล้วจะไม่มีกันชนท้ายเหล็กก็เป็นไปไม่ได้อีกนะคะ เราใส่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ยังคงเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ รุ่น XLT แล้วก็รวมถึงทั้ง อะไรอะห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ไฟส่องป้ายกระบะสินค้าทุกอย่างที่มาคู่ตัวโรงงานนะคะ แอมคืนให้ลูกค้าทั้งหมดนะ ลูกค้าจะเก็บไว้หรือไม่เก็บไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะคะ แอมรับจัด ไฟแนนซ์ให้ลูกค้าทุกอาชีพนะคะ แล้วก็มีบริการด้านการส่งรถให้ลูกค้าทุกพื้นที่เช่นกันนะคะ ครอบฝาถังน้ำมัน ดูภายในนิดนึงนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะคะ เปลี่ยนจากเบาะผ้าทั้งหมดเป็นเบาะ หนังเดินตะเข็บด้ายสีแดง ลูกค้าก็ยังเลือกได้เหมือนเดิมนะคะ ว่าจะเอาด้ายสีแดง หรือด้ายสีน้ำเงิน หรือด้ายสีขาวนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ตัวเล็กและตัวใหญ่นะคะ นั่งได้สบายเลย จอด้านหน้าเป็นจอคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ ขนาด 8 นิ้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า ไว้อีกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ใกล้อยู่ไกลแล้วอยากได้รถโปรโมชั่นที่มีพร้อมชุดแต่งพร้อมส่วนลดกับเรานะคะ รวมถึงดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหน ทักเข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ ทักเข้ามาหาแอมก่อนนะคะ ก่อนที่จะจองที่อื่น ได้ข้อเสนอที่ไหนมาทักเข้ามาหากันดีกว่าเอามาคุยกันดีกว่านะคะ แอมยินดีที่จะนำเสนอโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกอย่างนะคะ เอาเป็นว่าชุดแต่งคันนี้แอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆนะคะ ไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ ตกลงไว้แค่ไหน จ่ายแค่นั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตร้อนมากนะคะ แดดตรงหัวเลย เดี๋ยวเอา มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าแอมจะรีวิวรถรุ่นไหนให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง m f o r d for You Channel 1 ให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ วนไปรอบนึงเลย